สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับจะมาพูดถึงเรื่องของราคาทองคำนะครับซึ่งผมมองเห็นนะมีการเปลี่ยนแปลงของ pattern รูปแบบไปในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราจะเห็นราคา ทองคำเนี่ยนะมีลักษณะ pattern ซ้ำเดิมกันอยู่ประมาณ สามสี่ วันเลยนะครับที่มีลักษณะที่ปั่นขึ้นแล้วก็เทขายปั่นขึ้นแล้วก็เทขายปั่นขึ้นแล้วก็เทขายสามวันติดเลยนะครับนะซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังนะโดยดูจากช่วงเวลาเดียวกันนะมีลักษณะของกราฟคล้ายคลึงกันนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วง สองสาม วันนี้ผมเห็น pattern มันเปลี่ยนแปลงไปนะอาจจะเป็นผลมาจากเรื่องของการ ที่นักลงทุนมองนะเตรียมการเก็งกำไรนะหลังดีเบตนะของการเลือกตั้งนะ ไม่ใช่ครับของการ ดีเบตนะของการ โต้วาทีนะก่อนการเลือกตั้งสหรัฐครั้งนี้ก็ได้กันเองเนี่ยนะหลังเลือกตั้งนะสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นประเด็นอยู่ นะเนื่องจาก pattern ที่ shift ไปนะจากเส้นสีฟ้าไปสีส้มแล้วมาสีดำเนี่ยนะซึ่งมันต่างจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะที่มีลักษณะ pattern สามวันนี้เหมือนกันเลยคือมันจะสูงขึ้นนะปั่นขึ้นแล้วก็เทขายปั่นขึ้นแล้วก็เทขายปั่นขึ้นแล้วก็เทขายนะซึ่งผมมองเห็นมันเกิดขึ้นนะในช่วงเย็นๆนะของบ้านเราแล้วก็ไปถึง รุ่งเช้านะครับนะของ ของบ้านเรานะมันจะเป็น pattern เดียวกันเลยนะครับแต่ในช่วง สองสาม วันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ pattern ที่ผมพูดไปในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือในวงกลมเขียว นะในช่วงเวลานะประมาณช่วงเย็นๆบ้านเราเนี่ยนะมันจะเริ่มมีการปั่นขึ้นนะครับแล้วก็เทขาย นะในทางทางฟากฝั่ง ตะวันตกนะครับและในสหรัฐ นะมีลักษณะของการปั่นขึ้นและเทขายในวงกลมเขียวนะเป็นแบบเนี้ยนะอยู่ สองสาม วัน นะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ในช่วงประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับรูป pattern มันจะเปลี่ยนไปเป็นวงกลมแดงนะคือมันจะมีลักษณะของการไต่สูงขึ้น สูงขึ้นแต่ยังไม่เทขายนะครับ สูงขึ้นสูงขึ้นไปพักไว้ แล้วก็สูงขึ้นอีกนะครับแต่ว่ามาถึงนะ ถึงวันที่สองก็เทขายลงมา มันแสดงถึงมีการ shift นะของระดับราคา นะครับ pattern มันเปลี่ยนนะอันนี้ก็ ถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเป็น นักสังเกต นะพวกที่ซื้อขายระยะสั้นนะรายวันเนี่ยนะจะต้องจับ pattern รูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเราต้องไปค้นคว้าหาความรู้ทางเทคนิคนะครับนะผมเองก็ดูเล่นๆนะผมไม่ได้เป็นผู้เก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ แล้วก็มา เอ่อ เมื่อวานนี้นะครับก็เทขายลงมานะกลับมาอยู่ที่แนวระดับเดิมในวงกลมเขียวเลยนะ มันเราจะมองเห็นว่านะในระยะ กลางและยาวเนี่ยนะดูเหมือนมันแกว่งไซด์เวย์นะไม่ไปไหนเลยนะมันมีแต่ว่า นักลงทุนระยะสั้นนักเก็งกำไรนะครับนะที่ไปหาผลประโยชน์จากการปั่นขึ้นเทขายปั่นขึ้นเทขาย หรือมีการลักษณะของการ shift pattern ในระยะสั้นนะครับนะเราก็เทขายเหมือนเดิมนะแต่ว่าในระยะกลางและยาวเนี่ย นะครับนะยังเห็นเป็น sideway อยู่นะอาจจะรอการดีเบตนะการโต้วาทีวันนี้ก็ได้นะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ ไปหลังเลือกตั้งสหรัฐก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ฟังนักวิเคราะห์นะครับเรื่องของทองคำนะราคาทองคำนะนับจากนี้จนถึงปลายปีหกสามนี่นะครับเอาเป็นว่าช่วงปลายปีก็คือธันวาคมนะในช่วงคริสต์มาสแล้วกันเพราะหลังคริสต์มาสบางทีตลาดนะครับหุ้นอะไรก็จะมีการนะครับหยุดพัก เอาเป็นว่านะในช่วงปลายปีหกสามเนี่ยในธันวาคมในช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์นะก็จะมองแตกต่างกันไปอย่างผมเนี่ยได้เคยเล่าสู่กันฟังว่านะผมมองราคาทองคำณสิ้นปีนะจากการคาดการณ์โดยใช้คณิตศาสตร์นะครับนะได้ใช้ สมการ regression และก็อนุกรมเวลานะ time series เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับโดยที่มองว่าทิศทางการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ยังคงไปในทิศทางเดิม นะครับยังเป็นลักษณะโมเมนตัมเป็นแบบเดิมนะไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร นะที่มันมาทำให้เกิดการหักเหทิศทางนะอย่างฉับพลันรุนแรงยังอาศัยโมเมนตัมแบบเดิมไปนะจากแนวโน้มในระยะกลางและยาวนะครับนะที่ผม forecast มา ราคาณสิ้นปีน่าอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในขณะที่นักวิเคราะห์ในสหรัฐตะวันตกบางท่านนะครับนะคาดการราคาจะอยู่ไปที่ประมาณ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ และบางท่านนะครับก็ให้ราคาเนี่ยนะครับไปถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับณสิ้นปีก่อนคริสต์มาสนี้ ปี สองห้าหกสาม ส่วนใครจะมองถูกมองผิดเนี่ยนะครับนะโดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ไป ซีเรียสกับมันนะจะเป็น สองพันหนึ่งร้อย สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เพราะผมมองไปที่ระยะกลางนะสามปี ห้า ปีระยะยาวมากกว่าเพราะผมฟังจากมุมมองของคุณไมค์มอรานี่นะครับนะภายในสามปีนะ ก็คือราคาจะไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์อันนี้ก็น่าสนใจนะซึ่งผมรอได้นะครับหรือว่าจะรอไปถึงห้าปีนะครับนะมุมมองของคุณจิมริคาร์ด นะว่าราคาอาจจะไปแตะถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ นี่ผมคิดว่านะผมถือรอได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก็งกำไร แล้วผมซื้อไว้เป็น insurance นะครับนะเป็นประกัน นะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์นะการลงทุน ทั้งหมดของผมนะ ซึ่งผมบอกว่าในท่ามกลางนะความไม่แน่นอนอย่างเนี้ยนะการเกิดแผ่นดินไหวนะทางด้านเศรษฐกิจทางระบบการเงินนะสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยผมจึงแนะนำว่าทุกท่านเนี่ยควรจะกระจายสินทรัพย์นะ ที่แท้จริงเอาไว้นะตามอรรถประโยชน์ของมันนะบ้าน ที่ดินเพาะปลูกนะที่อยู่อาศัยวดยานพาหนะรวมถึงทองคำนะครับเป็น insurance เป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยเพราะว่าอรรถประโยชน์ของมันก็คือสามารถจะ storage wealth ได้ ส่วนใครจะสามารถถือได้ยาวนานเท่าไหร่อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะผมก็มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นว่าราคาณ สิ้นปีหกสามเนี่ย ในการคาดการณ์ของผมเองก็ดีจากนักวิเคราะห์ทองคำในสหรัฐตะวันตกก็ดีเนี่ยมีตั้งแต่ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีมุมมองที่แตกต่าง แต่โดยส่วนตัวผมแนะนำให้กระจายความเสี่ยงของสินทรัพย์ที่แท้จริงเอาไว้ นะท่ามกลางความไม่แน่นอนนะทางเศรษฐกิจการเงินโลก นะเหมือนที่คุณเรดาริโอนะครับนะได้แนะนำเอาไว้นะผมมองว่าเป็นทางรอดปลอดภัย นะครับนะที่ดีนะสำหรับ คนทั่วๆไป นะชนชั้นกลางและล่างนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาก่อนเราค่อยเชื่อนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ